สวัสดีค่ะ ปล่อยตัวหนังสารคดีสุดฉาว เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกน เพียงไม่กี่ชั่วโมง คนดูกว่า เจ็ด ล้าน และยอดคนกด Dislike ทะลุ สี่แสน ครั้ง โดนวิจารณ์หนัก ทั้งสองสามีภรรยา ดึงราชวงศ์ลงต่ำ หาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง เว็บไซต์ข่าว Daily Mail รายงานว่าเมื่อวันที่ หก ธันวาคมที่ผ่านมา ผู้ให้บริการสตรีมมิ่งรายใหญ่ Netflix นำตัวอย่างภาพยนตร์สารคดี Harry and Meghan ความยาว เจ็ดสิบสอง วินาที จำนวน สอง คลิป เผยแพร่ทาง YouTube ปรากฏว่าผ่านไปเพียงไม่กี่ชั่วโมง ทั้งสองคลิปมียอดคนดูแล้วกว่า เจ็ด ล้านวิว ขณะที่ยอดคนกดปุ่ม Dislike มากกว่า สี่แสน ครั้ง สารคดีเรื่องนี้เป็นการบอกเล่าชีวิตของเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกน ดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซกของราชวงศ์อังกฤษ หลังจากทั้งคู่ออกจากวังไปสร้างชีวิตครอบครัวของตัวเองในสหรัฐอเมริกา สารคดีเรื่องนี้มีทั้งหมด หก ตอน ซึ่ง สาม ตอนแรกจะฉายในวันที่ แปด ธันวาคมนี้ โดยภาพจากหนังตัวอย่างเป็นการนำภาพข่าวที่เคยถูกนำเสนอตามสื่อต่างๆมาแล้ว มาร้อยเรียงใหม่ให้ดูน่าติดตาม สอดแทรกบทสัมภาษณ์ทั้งสองพระองค์ ซึ่งชี้ให้เห็นถึงความยากลำบากในช่วงที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองพระองค์กับสมาชิกระดับสูงของราชวงศ์ อีกทั้งการเผชิญกับการแบ่งชนชั้นภายในหมู่สมาชิกราชวงศ์ และการโดนทอดทิ้งไม่ได้รับการปกป้อง และการเผชิญกับสื่อที่ตามติดราวกับเมแกนเป็นเจ้าหญิงไดอาน่า ขณะที่เจ้าชายแฮร์รี่ระบุว่ามันเป็นเกมสกปรก นอกจากนี้ยังบอกว่าสารคดีเรื่องนี้นำเสนอเรื่องราวจากปากของพระองค์ที่ไม่มีใครรู้มาก่อน ด้านเว็บไซต์ข่าว บี บี ซี รายงานว่าคลิปวิดีโอหนังตัวอย่างสารคดี Harry and Meghan ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในด้านลบอย่างหนัก กรณีที่นำฟุตเทจและภาพถ่ายต่างๆ มาชี้นำความเข้าใจของผู้ชมไปในทางผิด ทำให้หลายคนเข้าใจว่าทั้งสองพระองค์ตกเป็นเหยื่อของราชวงศ์และช่างภาพสื่อต่างๆ นอกจากนี้ยังมีอย่างน้อยสามภาพที่ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆ กับทั้งสองพระองค์เลย ขณะที่ทางบริษัท Netflix และบริษัท Archewell บริษัทด้านโปรดักชันของทั้งสองพระองค์ ไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อคำวิจารณ์ต่างๆ ขณะเดียวกัน แฮชแท็ก เมแกนมาเคิลจอมโกหก หรือเมแกนมาเคิล is a liar ติดเทรนด์ Twitter เป็นวันที่สองแล้ว บรรดาผู้ใช้ Twitter พากันแสดงความคิดเห็นว่า พวกเขารู้สึกเสียใจที่เจ้าชายแฮร์รี่และพระชายา หันมาโจมตีใส่ร้ายราชวงศ์ออกสื่ออีกรอบ เพื่อสร้างกระแสและหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง หลังจากที่ทั้งคู่เคยไปให้สัมภาษณ์ในรายการทอล์กโชว์ของโอปราห์วินฟรีจนเป็นกระแสโด่งดังมาแล้ว